มณีมายาAudiobooks ภูมิใจเสนอ นิยายเสียงเรื่อง แผนรักจอมวายร้ายสำหรับนิยายเรื่องนี้นะคะ เป็นนิยายรีรัน ซึ่งเคยนำมาลงให้แฟนๆได้รับฟังแล้วเมื่อหลายปีก่อน และครั้งนี้กับช่องใหม่นี้มณีก็ได้นำกลับมาให้แฟนๆได้รับฟังกันอีกครั้ง ซึ่งฉบับเต็มมีให้แฟนๆได้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ ที่เว็บ mebmarket.com มณีจะแนบลิงก์เอาไว้ให้แฟนๆที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ซึ่งเป็นฉบับ uncut หากใครคิดถึงเซดริกกับเมรินก็แวะเข้าไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ แต่สำหรับแฟนๆท่านใดที่ไม่สะดวกดาวน์โหลด ก็สามารถรับฟังได้ที่ YouTube Channel ของเรา แต่ก่อนที่จะไปรับฟังมณีฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของมณีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาละค่ะ เราไปรับฟังนิยายเสียงรีรัน แผนรักจอมวายร้ายได้เลยค่ะ แผนรักจอมวายร้ายตอนอวสาน ขณะเดียวกัน เมรินกลับขึ้นมาบนห้อง และเห็นเซดริกกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พอดี จึงก็จะเสร็จแล้วล่ะ เธอเองก็เลยเดินเลี่ยงไปเปิดตู้เสื้อผ้า หาชุดใหม่มาใส่แทนชุดทำงาน ต่างฝ่ายต่างเหลือบมองกันเท่านั้น ไม่มีเสียงพูดใดๆทว่าเซดริกกลับรู้สึกหน้ามืดขึ้นมาเสียดื้อๆจนต้องเอามือค้ำผนังไว้ ส่วนมืออีกข้างก็นวดคลึงขมับ เมรินเห็นอย่างนั้นจึงรีบเข้าไปประคอง คุณเซธเป็นอะไรอีกคะ เธอถามด้วยความเป็นห่วง อยู่ดีๆก็หน้ามืด แล้วก็เวียนหัวนิดหน่อย แต่ผมไม่ได้มีอาการปวดหัวนะ งั้นเอนหลังสักแป๊บนะคะ ว่าแล้วเมรินก็ประคองเขาให้ไปที่เตียง พอเวียนหัวหนักขึ้น กลับกลายเป็นว่าคลื่นไส้คล้ายจะอาเจียน แต่ยังไม่ออก มีเพียงน้ำลายที่พรั่งพรูออกมามากกว่าปกติ คลื่นไส้ น้ำลายไหลเหมือนจะอ้วกเลยเม ผมว่าผมนอนลงดีกว่า ว่าแล้วเขาก็เอนลงไปนอนทันที เพื่อจะได้ดีขึ้น แต่ถ้าไม่ไหวเมย์จะพาไปหาหมออีกรอบดีไหมคะ ไม่ ผมแค่ เมย์ลงไปเอามะม่วงให้ผมดีกว่า ฮะ มะม่วงอีกแล้วเหรอคะ ผมว่ามันดับอาการแบบนี้ได้ดี ผมอยากกินนะครับเมย์ เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนพลางขมวดคิ้วเหมือนจะไม่ไหว งั้นรอบนห้อง ไม่ต้องลงไป นอนนะคะ ขอบคุณครับ ว่าแล้วเมรินก็รีบลงไปที่ห้องครัวทันที ขณะเดียวกัน มารดาก็กำลังสั่งให้แม่บ้านเพิ่มเมนูอาหารให้กับเซดริกอยู่ แม่คะ ผลไม้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แม่จะเอาขึ้นไปให้คุณเซธ เมรินเข้ามาถึงก็ถามทันทีจ้ะ นี่อยากกินอีกแล้วเหรอ ค่ะ เห็นบอกว่าเวียนหัวจะอ้วก แม่กำลังให้แม่บ้านเตรียมเมนูเพิ่มให้คุณเซธ หนูอยากช่วยไหม เขาน่าจะชอบฝีมือหนูมากกว่าแม่บ้านนะ ก็จริงอะค่ะ ก่อนหน้าก็บังคับให้เมย์ทำคนเดียว คนอื่นไม่ให้ทำ นั่นสิ เดี๋ยวงอแงอีก งั้นช่วยแม่บ้านนะ ส่วนจานมะม่วงเนี่ย แม่เอาไปให้เองก็ได้ จะได้ถามเรื่องอาการที่เป็นด้วย แม่เป็นห่วงนะก็ดีค่ะ แม่รู้อะไรเยอะกว่าเมย์ซะอีก ฝากด้วยนะคะ เขาอยู่บนห้องนั่นแหละ โอเคจ้ะ ดูเหมือนรีนพรจะมีแผนคุยกับเซดริกตามลำพัง ซึ่งเมรินก็ไม่ได้สงสัยแต่อย่างใด และรับหน้าที่ในครัวกับแม่บ้าน ส่วนมารดานั้นก็ถือจานมะม่วงใส่ถาด พร้อมกับน้ำหวานเย็นๆนำขึ้นไปให้ลูกเขยแทน รินพรเคาะประตูด้วยความเคยชินทำให้เซดริกคิดว่าไม่น่าจะใช่เมริน เชิญครับ เขาบอกด้วยเสียงที่ดังพอสมควร จากนั้นรีนพรก็เปิดประตูเข้ามาทำให้เซดริกนึกแปลกใจ คุณอาถึงกับเอาขึ้นมาให้ผมเองเลยเหรอครับ จ้ะ เมย์เตรียมอาหารอร่อยๆเอาไว้ให้น่ะ อาเองก็จะได้มีโอกาสถามไถ่อาการคุณเซธด้วยเผื่อมียาดีให้ไง จริงเหรอครับ เขาถามกลับพลางหัวเราะในลำคอเบาๆ ขณะที่รีนพรนำถาดผลไม้มาวางไว้ข้างหัวเตียง ขอบคุณนะครับคุณอา พูดจบเขาก็หยิบมะม่วงมากัด แล้วเคี้ยวๆแบบไม่สะทกสะท้านต่อความเปรี้ยว ส่วนรีนพรต้องเบือนหน้าไปทางอื่น เพราะน้ำลายสอตามเหมือนกัน ช่วยเล่าอาการแบบชัดๆให้อาฟังหน่อยสิคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มีหงุดหงิดบ้างครับ อะไรที่ชอบกินก็กินไม่ได้ หรือบางอย่างถึงกับอาเจียนออกมา นึกอยากจะกินของเปรี้ยวๆหรืออาหารที่ไม่เคยกิน ผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันรู้สึกอยาก เป็นตลอดทั้งวันหรือเปล่าคะ ก็ไม่ครับ แค่บางครั้ง แต่เรื่องเวียนหัวคลื่นไส้เนี่ย คิดจะเป็นก็เป็นเลย ผมก็เลยต้องกินเปรี้ยวดับอาการ เคยเป็นแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ ไม่เคยครับ ตั้งแต่ป่วยมานี่แหละ อะไรหอมๆรู้สึกเหม็นด้วยหรือเปล่าคะ ใช่ครับเพิ่งล่าสุดเลย น้ำยาปรับอากาศในห้องทำงาน ผมดมไม่ไหวเหวี่ยงใส่เมย์นิดหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ กินก่อนก็ได้นะคะ จะได้ดับอาการคลื่นไส้ซะหน่อย เคยรู้ไหมคะว่าอาการแบบนี้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนอกจากป่วยจริงๆ ไม่ทราบครับคุณอา จริงๆแล้ว ส่วนใหญ่อาการแบบนี้จะเกิดกับผู้หญิงที่ร่างกายไม่ปกติ หืม ผู้หญิงเหรอครับ เขาตกใจนะสิ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ แล้วเวลาที่เกิดกับผู้หญิงจะเป็นยังไงครับ อาว่าคิดว่าน่าจะไม่ผิดนะ จะมีอาการแบบคุณเซนนี่แหละ บางครั้งก็เป็น1 เดือน 2 เดือนหรือ3 เดือนก็จะหาย แต่บางคนนี่ไม่ต่ำกว่า6 เดือน ทรมานที่สุดคืออาเจียน กินอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ยกเว้นน้ำเปล่า แบบนี้ควรไปหาหมอแล้วล่ะครับ ก็ไปจ้ะ ไปหาหมอทุกเดือน จากนั้นร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะ รีนพรหยุดเอาไว้เพียงเท่านั้น ก่อนจะชี้นิ้วไปที่หน้าท้องของเขาเป็นหลัก ที่ท้องเหรอครับ คืออะไรครับ ท้องก็จะโตขึ้นเรื่อยๆไงจ๊ะ แล้วในท้องก็จะมีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ พอรีนพรพูดอย่างนี้ เขาก็เข้าใจทันทีถือว่ามันเกิดขึ้นกับเขา เขาไม่ได้ท้องซะหน่อย เขาป่วยต่างหาก แต่ผมเป็นผู้ชายนะครับคุณอา เขาบอกด้วยความตกใจ เขาเรียกว่าแพ้ท้องแทนเมียค่ะคุณเซธ สิ้นคำบอกเล่าเขาก็อึ้ง นิ่ง คิดและหันมาสบตารีนพรตรงๆ เหมือนจะตั้งคำถามว่าใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่มันเป็นความเชื่อ ซึ่งก็ 95% ไม่พลาดนะ ถ้าไม่เชื่ออา ลองไปถามเมย์ดูสิ ถามเมย์คุณอาหมายถึงเรื่องท้องเหรอครับ ลองถามดูว่าเมียคุณเซธประจำเดือนมาเป็นปกติหรือเปล่า คำถามนี้ทำเอาเซดริกทั้งตื่นเต้นตกใจ ดีใจตีกันไปหมด มันเป็นการคาดเดา ความเชื่อไม่ใช่วิทยาศาสตร์เสียหน่อย แต่ถ้ารินพรบอกอย่างนี้ควรเชื่อสินะ มีอะไรยืนยันว่านี่คือการแพ้ท้องครับ ก็สมัยอาท้องยายเมย์ก็เป็นแบบนี้แหละ กับบางคนผู้ชายจะแพ้ท้องแทนเมีย เพื่อความแน่ใจให้คุณเซธไปตะล่อมถามยายเมย์ก็ได้ ว่าอะไรในร่างกายเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ล่ะครับ ถ้าใช่ล่ะ ผมยินดีที่จะดูแลเมย์ทั้งชีวิตเลยครับ แต่เรื่องแบบนี้ผมว่า ไม่ลองก็ไม่รู้นะ อาอาจจะคิดถูกก็ได้ เพลอๆได้ปรับความเข้าใจกันยาว รีนพรพยายามยุ ซึ่งเซดริกก็ยังไม่เชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เรียกได้ว่าไม่มีความเชื่อเลยจะดีกว่า ฝรั่งไม่ได้สอนอะไรแนวนี้ แต่เพื่อความชัวร์ ให้ตายสิ ถ้าเป็นจริง ผมคงต้องหาเวลา เอาไว้หลังกินข้าวเย็นก็ได้นะคะคุณเซธอาเอาใจช่วย จะไม่ให้ใครรบกวน ผมเองก็หวั่นใจ เมย์ไม่อยากพูดเรื่องที่ทำให้เราทะเลาะกัน คงยังเคืองๆอยู่ แต่ว่าจะลองถามเรื่องอาการของผมก็แล้วกันครับ เผื่อมันจะเกี่ยว ถ้าเป็นอย่างที่รีนพรบอกก็คงจะดี แต่ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เขาก็แค่ป่วยเท่านั้นเอง แต่ยังไงก็นอนพักกันแล้วกันนะคะ ไม่ต้องลงไปกินข้าวข้างล่างหรอก เดี๋ยวอาจจะให้ยายเมย์เอาขึ้นมาเสิร์ฟนะ เอาจริงๆนะครับ บางทีผมก็คิดว่าเมย์คงจะดูแลผมเฉพาะช่วงนี้ คงเพราะสงสาร อยู่ดีๆเขาก็รู้สึกน้อยใจเสียอย่างนั้น คุยกันซะนะคะ อาว่าทุกอย่างจะชัดเจนเมื่อเราคุยกัน ไม่ใช่ปล่อยให้ลืมๆไป ครับคุณอา ขอบคุณนะครับ จ้ะ อาลงไปดีกว่า คุณเซนจะได้พักผ่อนนะคะ ครับ เมื่อเขารับคำเสร็จ รีนพรก็ลุกแล้วเดินออกไปจากห้อง พร้อมกับปิดประตูให้เรียบร้อย มาถึงตอนนี้ เซดริกครุ่นคิดถึงเรื่องที่รีนพรเล่า และถ้าหากเป็นจริงตามความเชื่อ เขาควรดีใจสินะ เพราะคิดว่าบางทีการมีลูก มันทำให้เขากับเมรินคืนดีกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกอย่างลูกเกิดมาเพราะความรักของพ่อกับแม่ ไม่ใช่ความผิดพลาดที่ถูกจัดฉาก แต่จะจริงเหรอ เขาบ่นลอยๆ ก่อนจะกินมะม่วงเปรี้ยวไปเรื่อย พร้อมกับมองชิ้นมะม่วงในมือ คนท้องเท่านั้นที่กินของเปรี้ยวเพื่อดับอาการ ไอเราก็ไม่รู้เรื่อง Google ก็ได้นี่ เพื่อให้ความเชื่อของรีนพรมีเปอร์เซ็นต์จริง และเพื่อเขาจะได้มั่นใจ จึงใช้มือถือเปิดหาข้อมูลอาการแพ้ท้องแทนเมียในทันที ซึ่งสิ่งที่ได้ก็คือเหมือนที่รีนพรพูดไม่มีผิด อาการเซดริกเป็นเช่นนั้น มีหนักกว่าเขาอีก คือกินมันทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างกับท้องเอง ให้ตายสิ จริงเหรอเนี่ย เขาถามตัวเองอีกครั้งเหมือนจะไม่เชื่อ แต่งานนี้ไม่ลองไม่รู้ ต้องถามเมรินให้รู้เรื่อง จวบจนกระทั่งต่อมาประมาณ6 โมงเย็นเมรินไม่ได้ขึ้นไปหาเซดริกเลย เพราะเธอช่วยงานบ้านงานครัวช่วยแม่บ้านทว่าพอถึงเวลาก็นำอาหารขึ้นไปให้เซดริกด้วยตัวเอง และแน่นอนว่ามารดาของเธอสั่งความไม่ให้ใครขึ้นไปรบกวน เพื่อให้ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันเสียทีคาราคาซังกันมานาน ไม่ยอมขึ้นมาหาผมเลย เซดริกถามด้วยน้ำเสียงน้อยใจ ขณะที่เมรินวางอาหารเอาไว้ที่โต๊ะทำงานเล็กๆตรงระเบียง ส่วนเขาก็นั่งที่เก้าอี้ปลายเตียง ทำงานบ้านค่ะ แม่บอกว่าคุณนอนพักผ่อน เมย์เลยไม่อยากขึ้นมารบกวน ผมยินดีซะอีก ถ้าเมย์จะอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา โดยไม่ต้องคิดว่าจะรบกวนผม การไม่รบกวนเวลาพักผ่อนของคุณ ก็จะทำให้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ แล้วก็จะได้หายไวๆไงคะ มากินได้แล้วค่ะ เตรียมให้เสร็จแล้ว ผมยังไม่กินได้ไหม ยังไม่หิวเท่าไหร่ กลัวอาหารจะเย็นค่ะ เย็นแค่ไหนผมก็กินได้หมด แต่ตอนนี้ยังกินไม่ลงจริงๆครับ ผะอืดผะอมเหรอคะ ดูเหมือนเธอจะเป็นห่วงเขาเหลือเกิน ก็นิดหน่อยครับ สิ้นคำเขาก็ลุกไปหาเธอใกล้ๆสบตาคู่งามในระยะประชิด พลางเอื้อมมือไปจับมือเธอเอาไว้ เป็นอะไรไปคะ ผมน่าจะถามเมย์มากกว่า ว่าที่ผ่านมาต้องดูแลผมเหนื่อยหรือเปล่า อ่อนเพลียบ้างไหม เขาถามด้วยความเป็นห่วงแต่มีเลสไนไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้เพลียค่ะ ไม่ใช่งานหนักอะไร ทำไมผมเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียจัง ก็คุณไม่สบายนี่คะ ขอโทษที่ใช้งานคุณหนักไป เธอขอโทษเขาอีกครั้ง ก่อนจะจับมือเขาให้หงายขึ้นเพื่อดูฝ่ามือ เรียกได้ว่ามือด้านขึ้นแต่ไม่มาก ก็สมควรแล้ว ผมทำกับคุณไว้เยอะ แค่นี้จิบจิบเม มีอะไรอีกคะ ที่ผ่านมาตั้งแต่เราคบกัน2 เดือนกว่าๆ คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆไหม หมายถึงอะไรคะ เรื่องร่างกาย แบบว่ามีน้ำมีนวลขึ้น เขาพยายามหลีกเลี่ยงคำแสลงหู นี่คุณกำลังคิดว่าเมย์อ้วนขึ้นเหรอคะ แต่เธอกลับแปลตรงตัวเสียเลย เปล่า ทำไมต้องหงุดหงิด เขารีบแก้ตัวเสียงอ่อนเชียว ก็ผู้หญิงที่ไหนจะชอบให้ถูกมองว่าอ้วนล่ะคะ ก็ไม่ได้ว่าซะหน่อย คิดมาก แล้วเมย์อ้วนหรือเปล่า เธอยังอยากถามย้ำอีกครั้ง เพื่อให้ได้คำตอบที่ต้องการ พูดยืดยาวเหวี่ยงแล้วเนี่ย เมนไม่มาเหรอเราสะกิดหน่อยไม่ได้ เขาแกล้งแซว ไม่เกี่ยวกับเมนไม่มา เธอเถียงทว่ายังไม่ทันพูดจบ ก็ชะงักเหมือนได้สติ และเพิ่งคิดออกว่าที่ผ่านมาเธอลืมไปเลย ลืมไปเสียสนิท ลืมว่ารอบเดือนขาด จากนั้นเธอก็ทำสีหน้าครุ่นคิดสิทีนี้ เป็นอะไรไป ผมแค่แซวเล่น หรือว่า เม ไม่ เธอดูเหมือนไม่แน่ใจในตัวเอง แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ มาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ สิ้นคำถามของเขา เธอก็เงยหน้ามองทันทีเหมือนจะแปลกใจและฉงน ทั้งที่เธอยังไม่ได้บอกเลย ทำไมถามแบบนี้ หมายถึงอะไรคะ ที่ว่าครั้งสุดท้าย เป็นรอบเดือนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เขายิงคำถามแบบจริงจัง สีหน้าเคร่งเครียด พร้อมกับกุมมือเธอเอาไว้แน่น ทำให้เธออึกอักตอบไม่ได้ มองหน้าเขาด้วยความหวาดหวั่นเลยทีนี้ ครั้นจะให้ตอบว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก็จำไม่ได้ แต่หากถามว่าคบกับเขาและมีอะไรกันครั้งแรกแบบไม่ป้องกันเมื่อไหร่น่าจะตอบง่ายกว่า งั้นถามใหม่ รอบเดือนไม่มาแล้วใช่ไหม คำถามนี้ตอบง่ายและเธออึ้งมากกว่าเสียอีก เธอทำไมถามแบบนี้คะ เม สนใจแต่เรื่องดราม่า จนลืมไปแล้วใช่ไหมว่าประจำเดือนไม่มากี่เดือนแล้วเนี่ย เขาตำหนิเสียงเข้มขึ้น ก็เพราะใครล่ะคะ ที่ทำให้เมย์ต้องเป็นแบบเนี้ย ใช่ เพราะผม และรอบเดือนไม่มาก็เพราะผม ใช่ไหม เมย์ พูดจบเขาก็รั้งเธอเข้ามากอดหลวมๆ คุณรู้ได้ยังไงคะ เมย์ดราม่าจนลืมไปจริงๆ ลืมจนไม่สนใจสิ่งรอบตัว หรือว่าเรื่องของตัวเอง เธอบอกเสียงสั่นเครือ เพราะปรับอารมณ์ไม่ถูกว่าเขาจะบอกอะไร แต่เธอกำลังตกใจที่ภายในตัวของเธอนั้นมีอะไรแปลกไป พอได้แล้วนะ พอแล้ว ผมจะไม่ทำให้เมย์เสียใจอีก วางเรื่องที่ผ่านมาเอาไว้ แล้วสนใจตัวเองก่อน คุณเซธเมย์ไม่เข้าใจ แล้วคุณถามเรื่องรอบเดือนทำไมคะ พอเธอถามจบ เขาก็ยกมือขึ้นมาเสยผมให้เธออย่างอ่อนโยน รอบเดือนไม่มา เพราะอะไรคุณน่าจะรู้ เมื่อเราคบกัน ผมไม่ได้ใส่ถุงยาง ยกเว้นคืนแรก และตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังแพ้ท้องแทนคุณหรือเปล่า แพ้ท้องแทนเมย์เหรอคะ เมรินเงยหน้าถามเสียงสั่นและตกใจ ทั้งตื่นเต้น แปลกใจที่เขารู้ดีกว่าเธออีก แล้วใช่หรือเปล่า ในนี้มีลูกของเราใช่ไหม เขาถามเสียงนุ่มขึ้น พลางขยับมือมาลูบหน้าท้องแบนราบของเธอเบาๆ เมย์คือเมย์ไม่แน่ใจ แต่รอบเดือนไม่มาสัก2 เดือนแล้วค่ะ ซึ่งเมย์ก็ลืมสนใจเรื่องนี้ สนใจได้แล้วนะ พูดเสร็จเขาก็ประคองใบหน้าเธอเอาไว้ดังเดิม พร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ ที่ผ่านมาคุณป่วยแล้วก็กินอะไรแปลกๆ เพราะแพ้ท้องแทนเมย์เหรอคะ เพื่อความแน่ใจ พรุ่งนี้เราไปหาหมอกันนะ ไปฝากท้องกัน สมใจคุณแล้วใช่ไหมคะ นี่เธอก็แซงถามเขาเหมือนจะงอนเล็กๆ อยากได้คำตอบแบบไหนที่คุณพอใจล่ะ เลิกประชดผมได้แล้วนะเมย์ ผมพอใจที่มีคุณ พอใจที่ได้รักคุณ และสมใจที่มีลูก ซึ่งเกิดจากความรักที่ผมมีให้คุณ ไม่ใช่เพราะเมา หรือว่าเพราะบังคับขืนใจ สมใจที่มีครอบครัวสมบูรณ์แบบ เขาบอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง และแน่นอนว่าเมื่อได้ยินคำตอบจากปากเขา น้ำตาเจ้ากรรมก็ไหลพรากทว่าไม่มีเสียงร้องไห้เท่านั้นเอง ผมขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ผมผิดที่หลอกลวงโกหก คิดร้าย แต่นั่นเพราะว่าผมชอบคุณและรักคุณมาก ไม่อยากให้คุณเป็นของใคร ยกโทษให้ผมนะเม ยิ่งเขาพูดน้ำตาของเธอก็ยิ่งไหลไม่หยุด เมว่า เมยกโทษให้คุณตั้งแต่ วันที่ไปหาคุณที่โรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือทว่าเขากลับยิ้มด้วยความตื้นตัน เมย์ขอโทษที่งี่เง่านะคะ ขอโทษที่ใจแข็ง และใจร้ายกับคุณ ก็สมแล้ว ผมโกรธที่ตัวเองทำให้คุณเสียใจเหมือนกัน และกลัวมากหากคุณจะไม่ยอมยกโทษให้ผม กลัวว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน กลัวว่าเราจะได้เลิกกัน ผมคงทนไม่ได้ แต่คุณก็หอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับเมย์นี่คะไล่ยังไงก็ไม่ไป ไม่งั้นผมจะได้อยู่บ้านเดียวกับเมย์เหรอ แถมยังอยู่ในห้องเดียวกันอีก คุณเคยคิดที่จะยอมแพ้ไหมคะ พอเจอคำถามของเธอ เขากลับเป็นฝ่ายนิ่ง ตาแดงเล็กน้อยเหมือนพูดจี้ใจดำ เมื่อครั้งที่นอนโรงพยาบาลเพียงลำพัง ทำให้เขาน้อยใจมาก แต่ไม่เคยโกรธเธอเลย เขาคิดพลางคลายอ้อมกอดจากเธอ แล้วเดินไปหยุดยืนอยู่ริมหน้าต่างพร้อมกับถอนหายใจ เคยครับ เพราะคิดว่าคุณไม่รักผมแล้ว หรือว่าคุณไม่เคยรักผมเลยก็ไม่รู้ เขาพูดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะไม่เคยได้ยินเธอบอกรักเขาเลยแม้แต่น้อย เมื่อเมรินได้ฟังเช่นนี้ เธอก็เดินเข้าไปใกล้ๆ และสวมกอดเขาจากทางด้านหลัง แนบใบหน้ากับแผ่นหลังกว้าง เมย์ขอโทษค่ะ เมรินพูดได้เพียงสั้นๆ พร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิด ที่ไม่เคยเอ่ยในสิ่งที่เขาต้องการจะฟัง แม้แต่การกระทำเธอก็แสดงออกน้อยเหลือเกิน กระทั่งยามอยู่บนเตียง ไม่เคยเอ่ยคำว่ารักให้เขาได้ยิน ผมไม่เคยโกรธเมย์เลย เขาบอกและหมุนตัวหันกลับไปหาเธอ พร้อมกับเอามือประคองใบหน้าเธอไว้ คุณเบื่อที่ผมบอกรักคุณไหม แต่ผมชอบพูดให้คุณฟัง ซึ่งมันไม่ใช่ลมปาก วันแรกรักคุณยังไง วันนี้ก็รักอย่างนั้น และรักมากกว่าเดิม ฟังดูอาจจะเลี่ยน แต่ผมไม่เคยพูดกับใครบ่อยแบบนี้หรอก พูดเสร็จเขาก็ยื่นใบหน้าเข้าไปใกล้ๆ เอาหน้าผากแนบกันไว้ กอดเธอหลวมๆ ขณะที่น้ำตาของเธอไหลรินอาบแก้ม และพยักหน้าเท่านั้น เขาได้แต่ประคองใบหน้าเธอเอาไว้ เกลี่ยนิ้วซับน้ำตาให้อย่างอ่อนโยน ก่อนจะยื่นหน้าเข้าไปใกล้ และกดจูบที่กลางหน้าผากเนียน เมรินหลับตาพริมเพื่อรับสัมผัสอันอบอุ่น น้ำตาก็ไหลช้าๆ ไม่ยอมหยุดเสียที กระทั่งเขาจูบซับลงมาตามสันจมูกจนถึงปลายและขยับไปจูบพวงแก้มที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาฝ่ามือหนาก็ประคองใบหน้าเธอเอาไว้ให้เงยขึ้นเล็กน้อยดวงตาคู่งามสบประสานกันโดยไม่ได้พูดจามีเพียงลมหายใจอุ่นรดรินกันและกันในระยะแสงผ่านเหมือนมีความตื่นเต้นในอกและชั่ววินาทีเรียวปากอิ่มที่พ่นลมร้อนออกมานั้นก็ถูกปิดสนิทด้วยริมฝีปากร้อนเผาอย่างแนบแน่นจูบซับครั้งแล้วครั้งเล่าเมรินยอมโอนอ่อนผ่อนไปตามแรงปรารถนาของหัวใจพร้อมกับความอบอุ่นซาบซ่านที่ต่างโหยหากันและกันกระทั่งปล่อยให้เขามอบจูบแสนหวานอยู่เนิ่นนานจนเขาพอใจและถอนจูบออกโดยไม่ได้ล่วงเกินทำอะไรไปมากกว่านี้จากนั้นก็รั้งเธอไปกอดแนบอกกว้างส่งผ่านไอรักอบอุ่นสู่ร่างบอบบางในอ้อมกอดไร้เสียงเอื้อนเอ่ยเพราะต่างเข้าใจกันเป็นอย่างดี แน่นอนก่อนที่จะเข้าใจกันมันมีความเจ็บปวดและสร้างบาดแผลหนักอยู่แต่เมื่อถึงคราวที่ปลดล็อกหัวใจมันก็กลายเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินที่จะเข้าใจกันส่วนเมรินก็ไม่ได้ยอมแพ้หรือว่าใจอ่อนเพียงเพราะเรื่องท้องแต่เธอยังรักเขาอยู่และรักมากจนทนใจแข็งต่อไปไม่ไหวแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นเจ้าตัวเล็กในท้องต่างหากที่กลายเป็นสายใยที่ช่วยประสานหัวใจสองดวงของเธอกับเขาให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งอย่างง่ายดายทั้งที่เซดริกใช้เวลาอยู่นานเป็นเดือนในขณะที่เจ้าตัวน้อยแค่ทำให้เขามีอาการแปลกๆทางอ้อมแล้วก็ได้เมรินกลับมาคืนใจลูกนี้ร้ายจริงๆแต่มีสิ่งเดียวที่ยังทำไม่ได้ก็คือทำให้เธอบอกรักแม้คนปากหนัก หลังจากที่ปรับความเข้าใจที่คาราคาซังกันมาสักระยะได้แล้วโลกทั้งใบก็กลายเป็นสีชมพูเหมือนอย่างที่ผู้ใหญ่เคยบอกเมื่อเราพร้อมที่จะให้อภัยความสุขมันก็อยู่แค่เอื้อมและกลับกลายเป็นว่าบรรยากาศในห้องอบอวลไปด้วยความสุขราวกับไม่เคยขุ่นข้องหมองใจกันมาก่อนเซดริกกลับไปรับประทานอาหารโดยมีเมรินคอยดูแลจนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเธอก็นำจานลงไปเก็บด้านล่างเหลือไว้แต่มะม่วงเปรี้ยวให้เขารับประทานแก้ววิงเวียนและระหว่างที่เมรินไม่อยู่เซดริกก็ถือโอกาสรีบอาบน้ำเสียเลยเพราะเหนียวตัวและอยากจะกินยาพักผ่อนแต่เขายังไม่ทันได้แต่งตัวเสร็จดีเมรินก็กลับเข้ามาอีกครั้ง เป็นยังไงบ้างคะอาการดีขึ้นบ้างหรือเปล่าเมรินถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นเขากำลังสวมเสื้อผ้าตัวใหม่ ก็ ดีขึ้นเวลาที่ได้อะไรเปรี้ยวๆมาดับอาการครับ แล้วไปอาบน้ำไม่เวียนหัวเหรอคะ ไม่ครับขอบคุณที่เป็นห่วงว่าแต่เม เขาตอบพลางเรียกเธอแล้วหยุดเอาไว้นิดหนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปรั้งเธอเข้ามาหาอะไรคะ เธอถามกลับด้วยความสงสัย รอบเดือนไม่มา2 เดือนแล้วจริงๆใช่ไหมไม่ให้ผมดีใจเล่นใช่ไหม ค่ะตั้งแต่ตอนนั้นที่เราไม่ได้ป้องกันก็คิดว่าน่าจะใช่ รอบเดือนไม่มาแต่เมย์ก็ลืมสนใจ เมย์ผม เขากำลังจะพูด แต่เมรินก็ยกมือขึ้นมาปิดปากเอาไว้ก่อน พอแล้วค่ะ พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว รู้ได้ยังไงว่าผมจะพูดอะไร รู้ก็แล้วกันนะกินยาแล้วก็นอนค่ะ สั่งเหมือนผมเป็นเด็ก ก็บอกตามสเต็ปนั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ เขาถามอย่างมีเลสไนพร้อมกับหรี่ตามองเธอเหมือนมีอะไรบางอย่าง เมย์ก็จะอาบน้ำแค่นั้นเอง เหนียวตัวมาทั้งวันค่ะ เมรินรีบตอบพลางหลบสายตาจากเขา ก่อนจะทำทีเป็นเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า เพื่อเอาผ้าเช็ดตัว ชุดคลุม แล้วเดินเข้าห้องน้ำไปเลย ทิ้งให้เขามองตามยิ้มยิ้ม จากนั้นเขาก็ลุกไปจากที่นอนของตัวเองตามความเคยชิน โดยลืมไปว่า เธอให้นอนบนเตียงแล้วเพราะไม่สบาย เขาจึงเอาฟูกมาปูบนพื้นข้างเตียง จัดหมอนผ้าห่มให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งตัวลงนอน ส่วนเมรินก็ออกมาจากห้องน้ำในชุดคลุมสีขาว ปล่อยผมสยาย พร้อมกับกวาดตามองไปทั่วห้องก็ไม่พบเขา จึงเดินอ้อมมาที่ข้างเตียง ก็เห็นคนตัวโตนอนหลับไปแล้ว เธอจึงเดินเข้าไปใกล้ๆและห่มผ้าให้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ขยับตัว น่าจะหลับไปแล้วด้วยความอ่อนเพลีย เธอคิดพลางถอนหายใจเล็กน้อยเหมือนจะเหนื่อย แต่นึกสงสารอาการของเขามากกว่า ว่าแล้วจึงคุกเข่าลง และโน้มตัวเข้าไปหาใกล้ๆ เพื่อเอามืออังที่หน้าผากเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าอุณหภูมิปกติ เธอจึงลุกขึ้น แล้วเอี้ยวตัวเพื่อที่จะไปแต่งตัวทว่าอยู่ๆว้ายเธอร้องด้วยความตกใจ เมื่อแขนถูกกระชากจนเซล้ม ลงไปทับพ่อคนเจ้าเล่ห์ไม่ได้แรงนัก เพราะเขารอรับอยู่ก่อนแล้ว และยังไม่ทันได้ทัดทาน เขาก็พลิกเธอให้ลงไปนอนราบ ส่วนตัวเองก็ขึ้นคร่อมเธอเอาไว้ แต่ไม่ได้ทับ คุณเซธเจ้าเล่ห์นึกว่าหลับไปแล้ว เธอว่าด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา อยากหลับไปพร้อมคุณ เขาพูดมีเลสไนเธอก็ไม่ได้เถียง และรอฟังว่าเขาจะพูดอะไรต่อ แต่เปล่าเลย เขากลับใช้มือเสยผมให้เธอ แม้มันไม่ได้ปิดหน้าก็ตาม แล้วมาปูฟูกนอนทำไมคะ เธอถามเสียงหวาน ก็ผมยังไม่แน่ใจว่า ผมนอนบนนั้นได้แล้วจริง เมื่อคืนก็นอนแล้วนี่คะ ๆ แต่ว่ามันมีหมอนข้างกันไม่สบายตัว เกี่ยวอะไรกับที่รั้งเมย์ลงมานอนตรงนี้ แล้วทับอยู่ตอนนี้สบายตัวเหรอคะ ก็ถ้าเมย์ไม่เอามือดันผมเอาไว้แบบนี้ พอเขาบอกแบบนี้ เธอก็มองที่มือของตัวเอง ซึ่งดันแผงอกเขาเอาไว้ไม่ให้ทับ เขาจึงมองตามและจับมือเธอเอาไว้ข้างหนึ่ง พร้อมกับกุมหลวมๆและยกขึ้นมาจูบที่หลังมือ สายตาก็ช้อนมองเธอ เหมือนอยากจะสื่อความหมายในระยะใกล้เสียจนรู้สึกถึงลมหายใจร้อนเผาที่รดรินใบหน้าเธอ และชั่ววินาทีเขาก็ปล่อยมือก่อนจะเอื้อมลงไปแกะเชือกที่มัดชุดคลุมอย่างเชื่องช้า เมรินก็เหลือบมองด้วยใจระทึก ขณะที่เขาทำไปพลาง ก็สบตาคู่งามไปพลาง จากนั้นชุดคลุมก็ถูกแหวกออกเพียงนิดหน่อย พอให้เห็นหน้าท้องแบนราบ และเขาก็เอามือลูบเบาๆ ยื่นหน้าเข้าไปใกล้จนปลายจมูก กดและถูไถหยอกเย้าไปมา ก่อนจะเลื่อนปลายจมูก ขยับขึ้นไปพวงแก้ม จนถึงใบหู
ขอพ่อรักแม่หน่อยได้ไหม เจ้าตัวเล็ก
เขากระซิบเสียงนุ่ม หวานและเบาจนเธอขนลุก เขินจนหน้าแดง เอียงอายเบือนหน้าหนีเล็กน้อย ตอนนี้ยังไม่ได้รักเหรอคะ เมรีนถามเบาๆ ทั้งเขินทั้งอาย เหมือนเธอมายั่วเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เขาเจ้าเล่ห์นี่นา
รัก แต่อยากรักแบบ
เขากระซิบตรงใบหูอีกครั้ง พร้อมกับพรมจูบตรงซอกคอ แล้วใช้ปากขบเม้มเบาๆ ปากร้อนทำเอาเธอขนลุกซู่ จากนั้นความรักของพ่อกับแม่ก็บังเกิดขึ้น และใช้เวลาเนิ่นนานเพื่อซึมซับและเติมเต็มความสุขสู่กันและกัน กระทั่งทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เธอเปลี่ยนจากโอบแขนกอดรอบตัวเขามาเป็นกอดคอเขา เรียวปากอยู่ใกล้จนชิดคล้ายจะเอ่ย เมรักคุณค่ะ เมรักคุณ เมรินเอ่ยคำที่เขารอฟังมานานเป็นครั้งแรก แค่ได้ฟังเขาก็อุ่นซ่านไปทั้งหัวใจ ดวงตาคู่คมร้อนเผาอย่างห้ามไม่ได้ มันตื้นตันไปหมด คนปากแข็งเวลาบอกรักนี่ช่างมีความหมายเสียเหลือเกิน
คนปากแข็ง
เขาพูดเสียงสั่นพลางเอามือเสยผมให้เธออย่างอ่อนโยน พูดบ่อยมันจะตื่นเต้นอะไร เขาได้แต่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะเอาหน้าผากแนบกับเธอเอาไว้และจูบที่ปากอิ่ม พอใจไหมคะท่านประธาน เมรินกระซิบและถามย้ำอีกครั้ง
พอใจมากครับ
เขาตอบพร้อมกับรอยยิ้มที่เผยออกมาอย่างมีความสุข จากนั้นจึงขยับตัวออกจากเธอและเบี่ยงไปนอนข้างๆ สองแขนรั้งเธอเข้ามากอดแนบอกกว้าง แล้วรั้งผ้าห่มขึ้นมาคลุมให้ เขาหลับตารับความสุข อิ่มเอม และเหมือนกับทุกอย่างได้ถูกปลดปล่อยแล้วเรียบร้อย
เราแต่งงานกันนะ
เขาเอ่ยปากขอแบบง่ายๆ ท่ามกลางความเงียบงัน ทำให้เธอผงกศีรษะขึ้นมามองหน้าเขาเล็กน้อย เมย์จะแต่งงานกับคุณ แต่ไม่ใช่ตอนนี้
ทำไมล่ะ แล้วลูกเรา
การแต่งงานไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของเรา ไม่ใช่แค่ว่าพอมีลูกก่อนเวลา แล้วทำให้เราจำเป็นต้องแต่งงาน ไม่ใช่นะคะ แค่เรามีเราสามพ่อแม่ลูก เท่านี้ก็เรียกว่าครอบครัวแล้วค่ะ แล้วถ้ากลัวว่านามสกุลจะหาย ก็พาเมย์ไปจดทะเบียนสมรสสิคะ สิ้นคำอธิบายของเธอเขาก็ยิ้มออกมาด้วยความพอใจ
ไม่อยากแต่งงานตอนนี้เหรอ ไม่กลัวว่าจะต้องอายที่ต้องแต่งหลังมีลูกเหรอ
แล้วคุณอายไหมคะ
ไม่ แค่เรามีเรา
จดทะเบียนสมรส บอกกล่าวญาติผู้ใหญ่ แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันก็พอแล้วค่ะ
ปู่กับย่าคงดีใจที่ท่านจะได้หลาน ผมขอสักครึ่งโหลได้ไหม
นั่นคนหรือว่าแมวล่ะคะ
คนสิ เอาให้ปู่กับย่าช่วยเลี้ยง ให้ท่านหายเหงาไปเลย ดีไหม
<laughs> ค่ะ เธอหัวเราะในลำคอพร้อมกับยิ้มพราว ก่อนจะเอาหน้าผากแนบกับเขาเอาไว้
ขอบคุณนะครับเมย์ ขอบคุณที่ยกโทษให้ผม ขอบคุณที่มาเติมเต็มความสุขสมบูรณ์แบบในชีวิตผม
ขอบคุณที่คุณไม่ตามใจคุณพ่อคุณนะคะ ไม่งั้นฉันคง
ผมไม่ยอมหรอก ผมรักคุณคนเดียว คนเดียวที่จะเป็นแม่ของลูกคือคุณ คนเดียวที่ผมจะยกนามสกุลให้
ขอสมบัติด้วยนะคะ
<laughs> แน่นอน ทุกอย่างต้องมีการลงทุนใช่ไหม
นี่อุตส่าห์มีลูกให้นี่คะ
อุตส่าห์เหรอ คำนี้คุ้นๆ งั้นผมจะขอบคุณคุณทั้งคืนเลย
หืม พอก่อนค่ะ ยังไม่ทันจบคำดี เขาก็ตวาดพลิกเธอลงไปนอนหงาย แล้วเขาก็ขยับขึ้นมาทาบทับเธอเบาๆ จับมือทั้งสองข้างเธอประสานกันเอาไว้เหนือศีรษะ เบาๆนะคะพ่อ เธอเอ่ยปากอ้อนวอน แทนที่จะห้ามเขา
พ่อทำไม่แรงหรอก เดี๋ยวเจ้าตัวเล็กจะตกใจ
เขายิ้มพราว ก่อนจะก้มลงจูบที่ปากอิ่มอีกครั้ง เสียงหวานถูกกลืนหายเข้าไปในลำคอ แน่นอนว่าสิ่งที่เขาจะเริ่มต้นทำต่อจากนี้ คือแทนคำขอบคุณที่เธอยกโทษให้กับคนเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการอย่างเขา ซึ่งเป็นผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งที่เอาเปรียบ ขู่ขอเธอเป็นแฟนให้ได้ เพียงเพราะครั้งหนึ่งเคยคิดที่จะเอาเธอมาเป็นด่านหน้า ให้ชอบคนที่เจ้าสัวหามาให้ ทั้งที่ความจริงแล้ว เมรีนี่แหละ คือคนที่เขารักแต่แรก คนที่เขาอยากได้ และเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นที่จะมาเป็นแม่ของลูก ผลิตทายาทเพื่อสืบสกุลอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะความรักจึงทำให้ทายาทตัวน้อย ถือกำเนิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตามที่พ่อแม่ปั้นแต่ง